ครับผม สวัสดีครับผม แล้วก็วันนี้ฝนบ่ตก แต่ตาพุ่นบ่อยู่ มันก็สิเซ็ตข่อยนี่ครับ แดดออกเอ้ย แดดออกพร้อมเด้อ ฟ้าวมาเด้อเจ้า ข่อยหนีไปนอนเว็นแล้วบ่ได้เฮ็ดเวียกเด้ <laughs> แดดเริ่มออกแล้วนะลุงพลนะ FC ก็มาเรื่อยๆ นะครับผม วันนี้แดดออกนะครับ แดดออก แดดไม่แรงนะครับผม เหมือนกับบรรยากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมเนาะ นี่ครับ แดดเริ่มออกแล้วนะครับ ณ ตอนนี้ตอนเที่ยงกว่าๆ นะครับผม ผมก็เพิ่งออกมาแหละครับผม เก็บผสมปูน วันนี้ผสมปูนเก็บคิงนะครับผม เมื่อ <coughs> วานผสมปูนเก็บคิงนะครับผม ก็มีเมื่อเช้านี้มีใครโทรมาวะ โอ้ ใครโทรมาเนาะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เอ๊ะ ใครโทรมา มีสายรายงานมา เออ มีสายรายงานมาเมื่อเช้านี่แบบว่า จะหลังจากเมื่อคืนไลฟ์ไปนะครับ แล้วหรือปล่อยคลิปไปเรื่อยๆ นะครับผม นะ ทั้งไลฟ์ทั้งมีคลิปไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าจะดิ้นใหญ่เลยนะ <laughs> เป็นไร อย่าดิ้นสิครับผมนะ อย่าดิ้นหลายครับผม เดี๋ยวเส้นเลือดในสมองแตกก่อนนะ อย่าดิ้นเยอะ เออ พอมีคนที่เขารู้เรื่องหน่อย <coughs> ออกมาพูดโต้กลับนะ แล้วพอมีคนเขามารู้เรื่องหน่อย ออกมาพูดโต้กลับ ดิ้นจะเป็นจะตายนะครับ ผมก็ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนหรอก ผมก็ยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆ อย่าดิ้นเยอะ อย่าดิ้นเยอะนะจ๊ะ <laughs> เส้นเลือดในสมองแตกไม่รู้ด้วยนะ นะครับผม ก็เนาะ ก็อย่างว่าแหละครับ ยังไม่รู้หรอกครับ แต่มีคนบอกว่าออกมาดิ้นแล้ว ออกมาดิ้นแล้ว กำลังไลฟ์สดเลย ไปดูได้เลย ว่าซั่นว่า ดิ้นอะไร ก็แค่ลิงอุ้มลูกหลุดมือ ก็แค่ลิงตัวหนึ่ง ก็แค่เล่านิทานลิงตัวหนึ่งอุ้มลูกนะครับผม ทำลูกหลุดมือตาย ตีโพยตีพายว่าคนอื่นฆ่าลูกตัวเองนะ ก็แค่นิทาน <laughs> ก็แค่นิทาน อย่าไปเชื่อเยอะนะ อย่าไปเชื่อเยอะนะ อีแก่ปลายแถวน่ะ เออ ไปเชื่อมันเยอะไม่ดีนะ นะครับ เออ เมื่อเช้ามีคนแบบ โอ้ย โทรมาบอกเราแต่เช้าเลย ชิดชิด ชิดชิด หลังจากที่เมื่อคืนนี้ออกมาพูดอะไร ผมพูดอะไรก็ไม่รู้นะ เมื่อคืนเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะ แต่รู้สึกว่ามันไปกระทบ มันกระทบนะ มันกระทบ แบบว่าออกมาดิ้นใหญ่เลยนะครับผมเนาะ ก็อย่าดิ้นเยอะนะครับผม ถ้าดิ้นเยอะนะครับ เรื่องราวมันก็จะออกมาเยอะนะครับผม นะ ออกมาเยอะนะครับผมเนาะ เรื่องราวมันจะออกมาเยอะ อย่าดิ้นเยอะนะครับ นะ เออ พอเขาออกมาถามกลับ เออ เที่ยวถามคนนั้นถามคนนี้ วันนั้นวันนี้อยู่ไหน เออ ถามใจตัวเองนี่ครับ วันนั้นวันนี้อยู่ไหน <laughs> เชื่ออีแก่ปลายแถวอีแก่ปลายแถวอ่ะเอาจริงๆแก่ปลายแถวมันทำอะไรชิดไม่ได้ มันก็แค่ดิ้นของมัน มันสมองตายอย่าเชื่อมันเยอะนะ นะใคร คือ มันเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเป็นใช้วิธีสกปรกอ่ะ แบบโกหกด้านด้าน นะ อย่าไปเอาเขามาเป็นแบบอย่างดี เออ เอา อย่า เอาเยี่ยงเอาอย่างเขาสิจะทำได้ทุกวิถีทาง นะครับนะแม้แต่วิธีการที่สกปรกแค่ไหนก็ยังทำนะครับโกหกหน้าด้านๆก็มีอย่าเอามันเป็นแบบอย่างสินะอย่าดิ้นเยอะนะมันมีหลายๆเรื่องหลายๆราวนะที่มันยังไม่ได้คนที่เขารู้จริงๆเขายังไม่ได้ออกมาพูดนะ ก็รอก่อนใจเย็นๆนะรอก่อนใจเย็นๆรีบหาเงินไปไม่งั้นก็รีบหาเงินไปทำคอนเทนต์ไป นะครับเนาะ <laughs> หาเงินไปทำคอนเทนต์ไป ไอ้ นะ ก็ไม่รู้นะว่า ยังไงอย่าเที่ยวอิจฉาคนนั้นขาคนนี้ ดิ้นเข้าไปดิ้นเข้าไปมันจะได้ออกมาไม่ว่าจะเป็นที่สองแปลงไม่ว่ารถเงินสดนะ ดิ้นเข้าไปดิ้นเข้าไป <laughs> ดิ้นเข้าไปนะ เอาจริง นะ ผมก็ยังไม่ไปดูหรอกแต่ว่ามีคนมาบอกว่าออกมาดิ้นชิดตั้งแต่ชิดปล่อยคลิปไปตั้งแต่ชิดไลฟ์สดมาวันสองวันนี้รู้สึกว่าจะดิ้นนะสนใจชิดแล้วเหรอ ก็แต่ก่อนก็เนาะ ก็เราก็ไม่ได้มีอะไรกันหรอก นะแต่รู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ยอยู่ขายผ้าไปเถอะ ช่วงหลังๆเนี่ยก็รู้สึกว่านะ รู้สึกว่าจะพูดเยอะนะพูดเยอะใส่ร้ายคนนั้นใส่ร้ายคนนี้ อยู่เหมือนเดิมอะไลฟ์สดขายผ้าไปอย่าไปเชื่อมากอีแก่ปลายแถวอะ ไปเชื่อมันน่ะไม่ดีนะมันจะทำลากให้ตกต่ำขนาดคนที่มันอ้างว่าทำงานกับเขามันยังลากเขามาเกี่ยวทั้งที่เขาไปทำอยู่ตรงไหนของเขาแล้วคิดดูดีๆคนอย่างคุณน่ะไม่เคยเห็นหัวใครอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ คนไหนไม่มีประโยชน์คุณก็เฉดหัวทิ้ง นะ โอเคเปล่า ฝากไว้ นะครับฝากไว้สำหรับคนที่ออกมาดิ้น นะ ผมอยู่กับลุงกับป้าเนี่ยนะครับเขาให้โอกาสให้ได้มี งานทำให้ได้ทำ YouTube นะ ก็ผมก็รู้มา ผมก็รู้มาผมก็รู้เรื่องราวหลายๆอย่างเหมือนกันแหละแต่คือมันอยู่ที่ว่าเราจะพูดหรือไม่พูดนะครับ ระวังนะครับพูดเยอะๆเชื่ออีแก่ปลายแถวเยอะๆเรื่องมันจะออกมาเยอะมันจะแฉพฤติกรรมของตัวเอง นะอย่าเชื่อมันมากอีแก่ปลายแถวอะนะ <laughs> ออกมาดิ้นออกมาด่าผมเหรอ นะ อย่า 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 มันมีหลายๆอย่าง มีหลายอย่างที่เขาไม่พูด คนที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาไม่พูดก็เยอะ เขารู้เรื่องก็เยอะ พฤติกรรมของตัวเองอ่ะ ไปไลฟ์สดขายผ้าก็พอแล้ว อย่าเที่ยวมาให้ร้ายคนนั้นให้ร้ายคนนี้ โกหก FC นะ อย่าเที่ยวมาโกหกคนนั้นโกหกคนนี้โกหกหน้าด้านๆ อย่าเอาพฤติกรรมของอีแก่สมองตายมาใช้สิ เชื่อมันไปเหอะนะ เชื่อมันไปเหอะ อยากจะบอกว่าให้เชื่อไปเหอะ นะ เข้าใจเปล่า อย่าออกมาดิ้นเยอะนะครับ นะ เดี๋ยวถ้ายังไม่รู้หรอกแต่มันมีคนที่ออกมา เขาโทรมาแต่เช้าเลย เฮ้ยชิดโดนแล้วอะไรอย่างเนี้ยนะ แต่อย่านะครับ <coughs> อย่าพูดเยอะมันจะเข้าตัวเองนะครับ ร้องได้คนอื่นเขาก็ร้องได้ ด่าได้เขาก็ด่าได้เหมือนกัน ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ2 ปีนะ อย่าลืมนะ นี่ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ2 ปีนะ ก็คลุกคลีอยู่กับชาวบ้านชาวช่องนะ ก็รู้เรื่องอะไรมาเยอะเหมือนกัน แต่คือมันไม่ได้ทำอะไรให้แบบ เขาเรียกว่า อะไร อะไร คนสวย แอดมินน้อยเรียก <sighs> ว่านั่นแหละ ฝากไว้ให้คิด อย่าดิ้นเยอะ เดี๋ยวเส้นเลือดในสมองแตก ทำงานหาเงินไว้เยอะๆ นะครับ ทำงานหาเงินไว้เยอะๆ นะครับ มันก็น่าจะถึงเวลาแล้วแหละนะครับ <laughs> นะ ก็นะครับ นะ ดินสองแปลง ก็น่าจะหมดแล้วนะ ดินสองแปลงนะ ที่ได้มา อยู่เฉยๆดีแล้ว ไม่น่าจะออกมาดิ้น ไม่น่าจะออกมาว่านั้น ต่างคนต่างอยู่ดีแล้วนะ ไม่น่าจะออกมาดิ้น ไม่น่าจะไปเชื่อไอ้แก่ปลายแถว แล้วจะรู้ว่านรกมีจริงนะ มันไอ้แก่ปลายแถวมันไม่ได้มาอยู่ที่นี่นะ ไปเชื่ออะไรมันมาก มันไม่มีปัญญาอะไรด้วยซ้ำ แต่ดันไปเชื่อมัน ก็โอเคนะ พูดเยอะมันจะเข้าตัวเยอะนะ อยู่เฉยๆดีแล้ว ขายผ้าไป โอเค ฝากไว้ให้คิด แค่นี้แหละ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน <laughs> เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขาว่าอะไร แต่ได้ยินว่าด่าชิดเละนะ <laughs> เด็ด จัดหนัก จัดเต็ม เอาคืนคือกันแหละครับ เอาตี้ครับผม เอาลองดูครับ